โตโน่โพสต์อ่านแล้วน้ำตาซึม ณิชาจอดำแคปชั่นสั้นๆ เชื่อสื่อถึงฝ่ายชาย หลังจากสุดกลั้นน้ำตาปล่อยโฮกลางงานไว้อาลัยอดีตคนรักในวันสุดท้าย โตโน่ภาคิน ซึ่งได้เดินทางไปร่วมงานไว้อาลัยแตงโมภัทรธิดา หรือแตงโมนิดา พร้อมกับผู้จัดการส่วนตัว โดยสวมเสื้อสูทสีดำ แสดงความอาลัยจากใจ พร้อมทั้งมีอาการโศกเศร้าร้องไห้อย่างหนักโดยล่าสุดในอินสตาแกรมของโตโน่ยังได้โพสต์ภาพตัวเองที่กำลังขี่ม้า พร้อมกับแคปชั่นว่า เหนื่อยไหมเพื่อน อดทนหน่อยนะ ร้อนใช่ไหมเพื่อน อดทนหน่อยนะ เจ็บปวดมากไหมเพื่อน อดทนหน่อยนะ เรายังต้องฝึกกันต่อ พร้อมกับแฮชแท็กว่าปีศาจ ขณะที่อินสตาแกรมของณิชาณัฐนิชา ก็ได้โพสต์ภาพหน้าจอสีดำลงใน ไอ จี Story พร้อมกับข้อความสั้นๆว่า Respect ซึ่งได้แปลว่าเคารพ หรือให้เกียรติ ซึ่งหลายคนก็โยงไปว่าน่าจะโพสต์ถึงการที่โตโน่นั้นไปร่วมงานไว้อาลัยแตงโม เพื่ออำลาอดีตคนรักเป็นครั้งสุดท้าย นอกจากนั้นณิชาก็ยังได้โพสต์ภาพทะเลที่เวิ้งว้าง ท่ามกลางความสลัวของแสง เห็นแล้วชวนเศร้ามากๆเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ